สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกๆท่านนะครับสวัสดีช่วงเช้าๆครับอากาศเย็นๆครับวันนี้ อุณหภูมิโชว์ที่ สิบเจ็ด องศานะครับช่วงเช้านี้เย็นมากลมด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาสรุป หวยฮานอยกันนะครับของวันนี้ครับวันที่ห้านะครับ คลิปปีนี้จะเป็นคลิปสรุปนะครับ จะได้ไม่ดูยาวครับดูสั้นๆ เอาเน้นๆเนื้อๆครับ วานก็ไปไล่ดูนะครับเป็น อ่าวิ่งรูด เก้านะครับ วิ่งรูดเก้าเนาะ อ่ะส่วนวันนี้ครับได้แล้วครับได้ได้ตัว เน้นตัวเด่นมาแล้วได้ได้มาแล้วครับ โอเค วันนี้เป็นเลขสี่นะ เป็นวิ่ง รูดเลข เลขสี่นะครับท่านผู้ชมครับทุกท่านครับ วิ่งรูดเลขสี่เนาะ วันนี้เป็นเลข เลขคู่นะครับสองสี่หกนะสองสี่หกนะครับเลขสี่วิ่งรูดเน้นให้เลขสี่นะครับไปทุกนอยนะครับ เจอนอยไหนหยุดนอยนั้นนะครับ เจอนอยไหนหยุดนอยนั้นนะนะครับ <coughs> เป็นวิ่งรูดสี่นะครับสี่สองสี่หกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะสี่สอง สี่หก และก็ สองหกนะครับจับ จับเป็นชุดออกมาได้สามชุดแบบนี้นะครับสี่ สอง สี่ หก แล้วก็สอง หกนะครับ นะก็ ผลการสรุปวันนี้เป็นวิ่งรูดสี่นะครับก็สำหรับแนวทางวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้โชคดีนะครับใครที่ ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับจะได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับเรามาลุ้นกันว่าเย็นนี้จะเข้าที่นอยไหนนะครับสำหรับเลขสี่วันนี้นะครับ โอเคครับวันนี้ส่วนอ่าส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไอ้อ้วน